ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับสิทธิพิเศษที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้กับเราเพราะว่าตอนนี้เราเป็นคริสเตียนใช่ไหมคะแล้วก็การเป็นคริสเตียนหมายความว่าวิธีการดำเนินชีวิตของเราไม่ใช่เป็นแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว ตอนอยู่ในโลกเราอาจจะมีนิสัยในแบบหนึ่งนะคะในก่อนที่เราจะเชื่อพระเจ้าแล้วก็เราก็ถูกหล่อหลอมด้วยอะไรบ้าง จะเป็นโทรทัศน์เป็นสื่อต่างๆเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวและการดำเนินชีวิตตามแบบที่เราเคยถูกสอนมาบางครั้งเราก็ อาจจะไม่รู้ตัวว่าการดำเนินชีวิตแบบนั้นมันผิดอยู่ เราอาจจะไม่รู้ว่าที่เราทำที่เรามองเห็นที่เราตัดสินใจที่เราวิเคราะห์มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้องอย่างแท้จริงเพราะว่า เราเปลี่ยนไปตามกระแสของโลกนี้เป็นประจำ ช่วงหนึ่งเขาบอกว่ากินมื้อเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผ่านไปผ่านมาสักพักเขาบอกว่าการทำ IF อดอาหารถ้าเราผ่านมื้อเช้าไปได้มันจะทำให้เรา ดูอ่อนเยาว์ลงสุขภาพจะดีขึ้นร่างกายจะเผาผลาญพลังงานได้มากยิ่งขึ้นช่วงหนึ่งเขาบอกว่าให้เรานอนวันละ8ชั่วโมงให้ได้แต่ต่อมามีแพทย์มาบอกว่าบางครั้งร่างกายของเรา6ชั่วโมงก็พอแล้ว มันขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละบุคคล ช่วงหนึ่งเขาบอกว่า ทุกวันเราจะต้องขับถ่ายแต่ก็มีหมออีกคนหนึ่งมาบอกว่าบางคน2วันขับถ่ายทีไม่ใช่เรื่องผิดปกติ มันขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเขาศึกษาเรื่องอะไรกันมา ช่วงหนึ่งเขาอาจจะบอกว่าผู้หญิงหุ่นแบบในโรมันในกรีก หุ่นดีมากเป็นที่น่าปรารถนาวาดติดกำแพงวาดอะไรเพียบเลยทุกวันนี้กางเกงของผู้หญิงทุกวันนี้เอวของเขาเนี่ยใส่ได้แค่ขาข้างเดียวหญิง ดังนั้น มันเปลี่ยนไปเยอะมาก เราจะเอาอะไรเป็นมาตรฐานได้ในเมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนเสมอแต่เรารู้ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือ พระวจนะของพระเจ้าฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำของพระองค์จะไม่เปลี่ยนเลยดังนั้นตอนนี้เราไม่ได้เป็นของโลกอีกต่อไปแล้วเราเป็นของพระเจ้าพระองค์ซื้อเรามาด้วยราคาที่สูงลิบ สูงด้วยชีวิตของคนคนหนึ่งถ้าหญิงต้องไปซื้อของอะไรสักชิ้นหนึ่งให้ลูกโดยที่หญิงจะต้องจ่ายด้วยชีวิตตัวเองมันแพงมากหญิงอาจจะต้องบอกลูกว่าอย่าเอาเลยลูกเพราะว่า ก็นี่ต้องจ่ายด้วยชีวิตของเราเลยนะลูกอยากได้แค่หุ่นยนต์หนึ่งตัวแต่ต้องแลกด้วยชีวิตแม่นี่ของมันต้องแพงขนาดนั้น พระเจ้าต้องการที่จะให้เรากลับไปอยู่ในอ้อมอกของพระองค์อีกครั้งหนึ่งและพระองค์ต้องจ่ายเราจ่ายด้วยราคาที่สูงสุดคือพระบุตรองค์เดียวของพระองค์และอย่าลืมนะคะพระองค์ไม่ได้ซื้อแบบเหมาโหล พระองค์ไม่ได้บอกว่าทุกคนรวมออกมาแล้วได้เป็นราคาของพระบุตรหนึ่งพระองค์ ไม่ใช่ คุณหนึ่งคนเท่ากับพระบุตรนั่นแหละหนึ่งพระองค์เลยถ้าทั้งโลกนี้มีคุณแค่คนเดียวพระเยซูก็ยังมาสิ้นพระชนเพื่อคุณอยู่ดี เพราะว่านั่นคือราคาของคุณดังนั้นเราไม่ได้เป็นของโลก เมื่อเราไม่ได้เป็นของโลกแต่เรายังดำเนินชีวิตอยู่บนโลกเราก็ไม่ควรจะถูกโลกกลืนกินไปไม่ควรที่จะต้องใช้ชีวิตในแบบที่พระเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของเราไม่ได้พอพระทัย แต่เราจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานเพื่อที่เราจะรู้ว่าอะไรเป็นน้ำพระทัยและนี่คือข้อที่เราพูดบ่อยมากๆในพระคัมภีร์จากพระคัมภีร์นะคะว่าการดำเนินชีวิตแบบคริสเตียน เราจะต้องไม่ประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ขอบคุณพระเจ้าพระคัมภีร์นั้นเขาเรียกว่า timeless ไม่ได้อยู่ในห้วงเวลาหนึ่งเวลาใด พระคัมภีร์นั้นถือว่าอยู่ในทุกช่วงเวลาดังนั้นตอนที่เขียนพระคัมภีร์ในโรมบทที่12ข้อ1ข้อ2บอกอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ขนาดในยุคนั้นเนี่ยยังไม่น่าประพฤติตามคนในยุคนี้ ก็เหมือนกันเพราะว่าพระคัมภีร์ก็ยังใช้ได้ในทุกวันนี้นั่นแปลว่าเราไม่ควรที่จะให้ คนในยุคนี้เป็นตัวกำหนดเราว่าเราจะทำยังไงได้บ้างเราจะพูดอะไรเราจะคิดอะไรเราจะออกไปเรียกร้องอะไรได้บ้างเราจะหยาบคายยังไงได้บ้าง เราไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น การประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ไม่ได้ช่วยให้นิสัยของเราเปลี่ยนและไม่ได้ช่วยให้เราทำหน้าที่ที่พระเจ้าเรียกเราเอาไว้ ในหนังสือเอสเตอร์นะคะได้มีการพูดถึงเอาไว้ว่าเดี๋ยววันนี้ช่วงคำเทศนาหลักจะพูดถึงเอสเตอร์ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครจะรู้แหละว่าพระเจ้าเรียกเราให้อยู่ในช่วงเวลานี้เพื่อการพิเศษ การหนึ่งการใด เราต่างก็ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆไปวันๆหนึ่ง และเราก็แค่หาเช้ากินค่ำหรือหาเผื่อเอาไว้พรุ่งนี้และเราก็ใช้ชีวิตโกรธบ้างมีความสุขบ้างน้อยใจบ้างเศร้าบ้างแบบหมดไปวันๆหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าพระเจ้ามีแผนอะไรเพื่อชีวิตของเราถ้าเราอยากจะรู้ว่าพระเจ้ามีแผนอะไรบ้างให้กับชีวิตของเราเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดก่อนไม่คิดตามอย่างคนในยุคนี้ดังนั้นโรมบทที่12ข้อ1ข้อ2ยังใช้กับเราได้ในวันนี้แล้วก็ยังจะใช้ได้ต่อไปตลอดจนกระทั่งพระเยซูเสด็จกลับมาแล้วก็สร้างแผ่นดินใหม่ของพระองค์ขึ้นมาดังนั้นไม่ว่าจะยุคไหนเราไม่ประพฤติตามอย่างโลกนี้แต่นิสัยที่เคยถูกสร้างมาแล้วอ่ะมันจะเปลี่ยนได้ยังไง ข้อ2บอกแล้วนะคะว่าให้เราได้ถวายตัวเราเองให้เป็นเครื่องบูชาข้อ1นะคะบอกให้เราถวายตัวเองเป็นเครื่องบูชา ที่มีชีวิตและข้อ2บอกว่าแล้วอุปนิสัยของเราถึงจะเปลี่ยน ถ้าอยากนิสัยเปลี่ยน แค่นั่งคิดว่าพระเยซูคริสต์ตายเพื่อฉันแล้วดังนั้นฉันมีธรรมชาติใหม่ฉันจะเปลี่ยนมันไม่เปลี่ยน การใช้พลังจิตคิดเอาเองมันไม่เปลี่ยน คุณต้องพยายามในการบากบั่นแล้วก็เปลี่ยนตัวคุณเอง เปิดดูพระคัมภีร์ อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่ให้อ่านพระคัมภีร์เพื่ออุปนิสัยจะเปลี่ยน พระคัมภีร์สอนว่าให้อดทนนาน เมื่อก่อนอดทนไม่นาน ฉันเป็นคนจริง ใครว่ามาฉันว่ากลับ ใครด่ามาฉันด่ากลับ ใครปาดมาฉันปาดกลับ แต่พระคัมภีร์สอนว่าให้อดทนนานและกระทำคุณให้ เมื่ออ่าน นั่นแหละมันถึงจะเปลี่ยนได้ เมื่อบังคับตนมันถึงจะเปลี่ยนได้ หญิงขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องของพระคุณที่พระเจ้ามีให้กับมนุษย์ของเราทุกๆคน และด้วยพระคุณของพระองค์ทำให้เราอดทนกับสิ่งต่างๆได้ เพราะนั่นคือสิ่งที่เปาโลมีประสบการณ์มา เปาโลโดน เฆี่ยนตีถูกเอาไปจองจำถูกคนประทุษร้ายเรือแตกหรืออะไรต่างๆ แล้วเขารู้สึกโอ๊ยไม่ไหวแล้วคนพวกนี้ก็มารังแกเหลือเกิน ไปที่ไหนมันก็ดักรอที่จะทำร้ายทุกที่ เปาโลอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าบอกการที่มีคุณของเราก็เพียงพอ พระคุณของพระองค์จะช่วยให้อดทนได้ แต่ไม่เคยมีตอนไหนที่เปาโลบอกว่าพระคุณของพระองค์ช่วยให้ข้าพระองค์เปลี่ยนนิสัยตัวเองใหม่ เปาโลทำยังไงคะที่จะเปลี่ยนตัวเอง ทุบตีตัวเอง บังคับตัวเอง บังคับตัวเองเพื่อที่จะให้ไม่ประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ให้ถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้พระวจนะของพระเจ้าในการเปลี่ยนแปลง ขอโทษค่ะ เพื่อที่เราจะทำหน้าที่ที่พระองค์บอกเอาไว้ในมัทธิวได้นะคะว่าเราเป็นเกลือและเป็นความสว่างของโลกใบนี้ เราต้องคอยพิจารณาตัวเราเองอยู่เสมอว่าทุกๆวันคนมองเห็นเราเหมือนพวกเดียวกับเขาไหมคนในโลกนี้ หรือว่าเราต่างเราเป็นเกลือเป็นความสว่างไหมเราทำให้ความเน่าเฟะที่มันกำลังเกิดขึ้นต่อหน้าเรามันเน่าช้าลงไหมเราเป็นเกลือไหมเราทำให้มันมีรสชาติหรือว่าช่วยถนอมมันหน่อยไหมเราช่วยให้โลกที่กำลังมืดและกำลังดำดิ่งมันสว่างขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งไหมให้คนได้เห็นว่ามันมีความหวังอยู่บนโลกใบนี้ มันมีความหวังอยู่แล้วมันมีทางออกอยู่เราทำหน้าที่ตรงนั้นบ้างหรือยังในฟิลิปปีสอนเราว่าให้เราอธิษฐานขอให้เรามีวิจารณญาณ นี่เป็นสิ่งที่หญิงพูดมาต่อเนื่อง ในช่วง 2-3 เดือนมานี้เพราะว่าคือสิ่งที่พระเจ้าใส่ไว้ในใจหญิงมาก มันคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องมี จะพูดอะไรจะทำอะไรเราต้องมีวิจารณญาณถ้าเราไม่อธิษฐานเราไม่ประพฤติตามอย่างคนตามพระวจนะแต่เราทำตามนิสัยเดิมๆของเราเพื่อนของเราเราเห็นแก่คนอื่นมากกว่าที่จะเห็นแก่พระเจ้าเราไม่มีวิจารณญาณเราก็จะกลายเป็นคนที่ใช้คำหยาบคายเป็นคนที่ แต่งกายเพื่อเอาใจโลกเราจะเป็นคนที่ไปร่วมอยู่ในขบวนต่างๆเพื่อสนุกกับโลกใบนี้ แล้วโลกใบนี้ทำให้เราดำดิ่งลงและสิ่งที่เกิดขึ้นยิ่งเห็นหลายครั้งเลยก็คือว่า เมื่อมีใครมีข่าวอะไรหรือทำอะไรแน่นอน มันไม่ได้น่ารักเสมอไปแล้วเขาทำตามกระแส ยกตัวอย่างหญิงไม่ได้เห็นด้วยและหญิงไม่ได้ต้องการจะโจมตีบุคคลหนึ่งบุคคลใดแต่เคยสังเกตไหมคะว่า ในสมัยก่อนมันมีการแอบซื้อหนังสือโป๊กัน ใช่ไหม สมัยนี้ ไม่ต้องแอบไม่ต้องอะไรเขาถอดแล้วก็ถ่ายโชว์กันเองเลยและเมื่อคนนี้ถอดโชว์คนนี้ก็ถอดโชว์คนนี้ก็ถอดโชว์เพราะอะไรคะเขาประพฤติตามอย่างในโลกนี้กัน เขาโชว์กันไปเรื่อยๆแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเอ่ย คนก็เข้าไปคอมเมนต์ด่า ด่าแบบไม่มีเหตุผลฉันอยากจะด่าก็ด่าเห็นสีผมก็ด่าเห็นบิกินี่เขาก็ด่าเห็นเรือนร่างเขาก็ด่าคืออยากจะด่าแล้วต่อมาก็มีคนหนึ่งลุกขึ้นมาเริ่มฟ้อง คนอื่นๆก็เริ่มฟ้อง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 และเราก็จะเห็นว่าบางคน เป็นแค่คุณป้านั่งอยู่บ้านไม่มีอะไรแต่นั่งเขียนด่าเขาสุดท้ายก็ต้องยกพานยกพวงมาลัยไปขอโทษขอขมาป้าไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหายที่ไปด่าคุณเอาไว้ฉันไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ 300,000 500,000 ล้านหนึ่งที่คุณเรียกไปทำชื่อเสียงคุณเสียหายไปด่าคุณออกสื่อแล้วก็เริ่มมีคนออกมาขอโทษขอโทษขอโทษกันมันคือการประพฤติตามอย่างคนในโลกนี้เพราะขาดวิจารณญาณ ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานขอพระเจ้าให้เรามีวิจารณญาณเราจะทำอะไรคิดให้ดีคิดให้ถี่ถ้วน ถ้าไม่รู้ว่าจะคิดยังไงดีว่าอันนี้ถี่ถ้วนหรือไม่ถี่ถ้วนดีหรือไม่ดีเอ๊ะยังไงดีกระแสเขาก็ทำกันมีคนชื่นชมเยอะมันผิดหรือไม่ผิดถามตัวเองว่าพระเจ้าพอพระทัยไหม ขีดเส้นใต้ไว้แค่นั้นฉันทำอย่างนี้พระเจ้าพอพระทัยไหม พระเจ้าได้รับเกียรติไหม พระเยซูไปกับเราในสภาพนี้พระองค์ต้องปิดหน้าพระองค์ไม่อายเหลือเกิน เป็นหนึ่งเดียวกันกับวิญญาณเขาแล้วจะหนีก็ไปไม่ได้แล้วติดอยู่ในร่างนี้ด้วย แต่อายคำพูดที่ออกมาพระองค์แบบ แล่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 พระองค์ไม่อยากจะได้ยินเลยหรือเปล่า วิจารณญาณจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นตอนนี้เราถูกสร้างขึ้นใหม่เราเป็นคริสเตียนเราไม่ได้เป็นตามอย่างคนในโลกนี้อีกต่อไปแต่ว่าการจะไม่ประพฤติตามอย่างคนในโลกนี้ต้องมาจากการที่เราตรึกตรองพระวจนะเป็นประจำและขอพระเจ้าประทานวิจารณญาณให้กับเราเพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้และทำตามที่พระองค์ทรงเรียกได้ สิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้กับคุณทำแต่ละคนทุกคนมีงานทำทุกคนมีหน้าที่ที่พระเจ้าเรียกอยู่ให้คุณเป็นพันธกรแห่งข่าวประเสริฐนำเรื่องของการคืนดีกันไปบอกกับคนอื่น คุณทำหน้าที่นั้นแล้วหรือยังในวันนี้ ทั้งชีวิตนี้อย่าเป็นเพียงแค่ออกไปประกาศตอนมีงานประกาศใหญ่ครั้งหนึ่งครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็เอาไปโม้ได้ทุกปีไม่ใช่นะคะทุกวันของคุณคุณทำหน้าที่ในการเป็น เครื่องมือของพระเจ้าหรือยังเป็นภาชนะอันทรงเกียรติให้พระองค์ใช้สำหรับงานดีหรือยัง เราต้องเป็นคนที่ชำระตัวเราเองแล้วก็พิจารณาแล้วก็เลือกดำเนินชีวิตให้พระเจ้าพอพระทัยและเมื่อคุณดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยคุณไม่ต้องไปห่วงเลยว่าเอ๊ะวันนี้พระเจ้าจะปกป้องไหมนะพระเจ้าจะอวยพรไหมนะฉันจะเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่านะความสัมพันธ์ของฉันกับคนอื่นจะดีไหมฉันจะมีสันติสุขไหมฉันจะนอนหลับไหมตายไปฉันตกลงจะได้ขึ้นสวรรค์จริงไหมคุณไม่ต้องห่วงพระเจ้าดูแลทุกอย่างแบบพร้อมสรรพแล้วเพียงแค่คุณเดินบนเส้นทางของพระองค์คุณจะไม่พลาดจากการจัดเตรียมของพระองค์ ขอให้เราได้ตั้งมั่นอยู่เสมอนะคะว่าจากวันนี้เป็นต้นไปพระเจ้าเรียกให้ฉันทำงานใหญ่งานนั้นคือการเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆได้เห็นว่าคนที่เชื่อพระเจ้าเป็นยังไงเป็นตัวแทนของพระเจ้าให้กับคนได้รู้ให้เขาได้สัมผัสและมีประสบการณ์กับพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราและให้เขาได้สรรเสริญพระเจ้าและให้เขาได้รับความรอดคนหนึ่งคนรับความรอดมันคืองานที่สำคัญมาก เพราะนั่นแปลว่าเขาจะไม่ต้องลงนรกนิรันดร เขาไม่ต้องลงนรกนิรันดรเราไม่รู้ว่ามันสำคัญขนาดไหนลองนึกถึงคนที่เรารักก็ได้ที่จากไปแล้วที่เขาไม่เคยได้ยินเรื่องพระเจ้า เราเสียดายไหมที่เขา ไม่มีโอกาส หญิงขอโทษนะคะสำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าญาติผู้ใหญ่ที่จากไปแล้วคุณหวังว่าคุณทำดีตรงนี้และเขาจะรอดได้หรือพระคัมภีร์บอกว่าถ้าท่านเชื่อท่านและครัวเรือนจะรอดหมายถึงถ้าคุณเอาข่าวประเสริฐไปแบ่งปันและไปบอกเล่าและดำเนินชีวิตอย่างดีแต่คนที่จากไปแล้วถ้าเขาไม่เคยเชื่อพระเจ้า เขาไม่ได้รอด มันเศร้ามันเจ็บหญิงมีญาติหลายผู้ใหญ่หลายคนที่จากไปแล้วไม่รู้จักพระเจ้าและเขาไม่รอด ดังนั้นสำคัญไหมที่คนก่อนหน้าเราที่เขาใช้ชีวิตแบบคริสเตียนเขาควรจะดำเนินชีวิตอย่างดีเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับ คนได้รับความรอดด้วยนั่นคืองานที่เราจะต้องทำต่อไป และเมื่อเราดำเนินชีวิตเป็นอย่างดีและเป็นตัวแทนที่ดีของพระองค์แล้วคนอื่นเห็นชีวิตของเราและเขาสรรเสริญพระเจ้าและเขารับความรอดนั่นแปลว่า พี่น้องและญาติของเขาที่เขารักก็จะดีใจไปด้วยที่เนี่ยเป็นเพราะการดำเนินชีวิตของเราหนึ่งคน ทำให้คนอื่นได้รอดเพราะเรามีวิจารณญาณเพราะเรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเราเองใหม่ไม่ทำตามอย่างโลกนี้แต่ใช้ชีวิตให้พระเจ้าได้รับการถวายพระเกียรติดังนั้น ให้เราตั้งเป้านะคะปีนี้ ในแต่ละวันฉันจะเป็นคนหนึ่งที่นำเรื่องราวของพระเจ้าไปแตะต้องชีวิตคนอื่นอาจจะผ่านทางรอยยิ้มอาจจะผ่านทางการดำเนินชีวิตอาจจะผ่านทางการ กล่าวประกาศบอกเล่าคำพยานเกี่ยวกับพระองค์ให้คนได้ฟังให้เราได้ทำหน้าที่นั้นด้วยการทำหน้าที่นั้นถือว่าเป็นเกียรติสูงสุด และเกียรตินั้นอยู่กับคุณไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือเปล่าและพระเจ้าคาดหวังที่จะเห็นจากตรงนี้ด้วยนะคะดังนั้นให้เราตั้งใจว่าเราจะใช้ชีวิตเพื่อที่พระเจ้าจะได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเราด้วยกันนะคะให้เราขอบคุณพระองค์นะคะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับงานที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์มอบให้กับชีวิตของเราทุกคนขอบคุณที่พระองค์ทรงซื้อเรามาแล้วและเราไม่ได้เป็นของซาตานอีกต่อไปเราเป็นของพระองค์พระองค์จ่ายมาด้วยราคาที่สูงลิบเพื่อให้เราได้เข้ามามีชีวิตใหม่และพระองค์ต้องการให้เรา ดำเนินชีวิตใหม่นี้ โดยผ่านทางการตรึกตรองพระวจนะและไม่ทำตามอย่างโลกนี้ให้ถ้อยคำของพระองค์เข้ามาฝังอยู่ในเราเปลี่ยนแปลงเราและเราจะได้สามารถดำเนินชีวิตเป็นภาชนะที่พระองค์นำไปใช้งานเพื่อเกียรติได้และเราจะสามารถดำเนินชีวิตเพื่อให้พระองค์ได้รับการถวายคำสรรเสริญได้ขอบคุณพระองค์ที่ในทุกๆวันพระองค์ประทานวิจารณญาณให้กับเราเพื่อที่เราจะแยกแยะผิดชอบชั่วดีและการกระทำที่เป็นที่ชอบพระทัย และเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์อยู่เสมอลูกขอบคุณที่เมื่อเราดำเนินชีวิตเป็นอย่างดีพระองค์ก็จะสามารถทำในส่วนของพระองค์ได้มากยิ่งขึ้นข่าวประเสริฐที่พระองค์ใส่ไว้ในหัวใจของคนและการ แจ้งความผิดบาปให้กับคนทั้งโลกได้รับรู้โดยผ่านทางองค์พระวิญญาณก็จะสามารถมีพลังฤทธานุภาพมากยิ่งขึ้นและคนทั้งหลายจะได้สามารถกลับใจใหม่และมาเชื่อในพระองค์ได้โดยการที่เราเลือกดำเนินชีวิตตามอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ลูกขอบคุณพระองค์และขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน